นี่เด้อค่ะ หัวกลอยค่ะ เคยเห็นบ่ค่ะพี่น้อง
เอาไปนี่ก่อนเนาะ
แม่น เดี๋ยวจังกลับมาเอา ก็สิแบกไปแล้วนั่น หนักบ่หนัก
ขนาดนั้นก็สิเทออก
เทออกไว้ หามันได้หลายกว่านี้ เดี๋ยวสิใส่ตาซอย ถือออกไป เอานี่เด็ก เคียบางไงนี่ นี่แหมสามใบ แหมเป็นยังสิบ่แม่น นี่แหมสามใบมันหยังนี่ นี่แหม นี่แหม สามใบเอิ้นเคียกลอย โอ้ย ข่อยบ่ผิดเด้อ ข่อยก็ฮู้จักอยู่เด้อ เคียกลอยนี่ แม่นบ่ สามใบนี่นะเมื่อกี้
ใช่
ต้นมันอยู่ไส นี่ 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 เงานี่ โอ้ นี่ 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 นี่เงานี่ อ่ะ มันคือบ่อยู่ มันคือบ่อยู่ต้นไม้
บ่ได้เกี่ยว ต้องอยู่บ่อยู่
ติ โอ้ ตาดีอยู่ต้น
ต้องเอาให้หมดวันนี้
ดินมันลมพอดีเนาะ แม่น ขุดง่าย ขุดกลอยได้อพี่น้องมื้อนี้ เอาแม่นบ่นี่ เอา <laughs> ก็ค่อยม้อยขึ้นยังทัน <laughs> โอ้ย ว่าแม่นขี้ดิน โอ้ย ขำ ว่าแม่นขี้ดิน พู้นน่ะ หัวมันไง โอ้ย ขุดกลอย มันแล้วค่ะพี่น้องบัดนี้ บ่หาเห็ดแล้วบัดนี้ เห็นกลอยงาม ดินแบบนี้มันขุดง่ายเนาะ สับยอดมันแล้วก็ให้มันเกิดใหม่ ฝังไว้ที่เดิม หัวกลอยพี่น้อง หัวงามดี หัวกลอยด้วยจ้า กลอย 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 กลอยจ้า กลอย